สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 21 มกราคม 2568 นะคะ มาดูมุมมองทองคำตามแบบฉบับของสี่สหายเทรดเดอร์กันค่ะ เริ่มต้นที่ Time Frame Week เหมือนเดิมนะคะ ใน Time Frame Week ทิศทางยังคงมีทิศทางขาขึ้นเหมือนเดิมเนาะ EMA ยังคงช้อนอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการพักตัวหรือว่า sideway นั่นเองนะคะ โดยถ้าเราเปิดไปที่ Time Frame Month เนี่ยจะเห็นว่า EMA เขายังคง support อยู่ด้านล่าง 3 มันก็เช่นเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะหน้า buy ยังคงได้เปรียบใน Time Frame Week Month แล้วก็ 3 มันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอตีกรอบ sideway เอาไว้ก่อนเหมือนเดิมเลย กรอบ sideway ของ Week นะคะ ก็ยังคงอยู่บริเวณแถวๆนี้เนาะแนวรับแนวต้าน ส่วนเขาจะพักตัวแค่ไหนนะคะ ส่วนตัวเนี่ยจะให้น้ำหนักไปที่ Time Frame 3 มัน การพักตัวของเขานะคะ อาจจะมีการพักตัวพอๆกันกับด้านล่างตรงแถวๆนี้ เพื่อที่จะปรับตัวขึ้นต่อตามทิศทางเดิมเนาะ อันนี้ใน Time Frame Week นะคะ เดี๋ยวเรา drop ไปดูที่ Time Frame Day กัน พอ drop มาใน Time Frame Day นะคะ เราก็จะเห็นว่าเขาก็มีกรอบ sideway ของตัวเขาเองเหมือนกันนะคะ ก็คือจะอยู่บริเวณนี้ ซึ่งณตอนนี้นะคะ ราคาเคยมาติดโซนต่อเนื่องบริเวณแถวๆนี้แล้วก็ปรับตัวลงมาเนาะ แล้วอยู่ดีๆนะคะ ราคาเขาก็ปรับตัวขึ้นไปจากโซนต้นกำเนิดบริเวณแถวๆนี้ ขึ้นไปด้วยความเป็นค่อนข้างที่จะเป็นเทรนนะคะ ขึ้นพักขึ้นพักขึ้นพักขึ้นนะคะ ซึ่งการพักตัวของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีการ overlap กันนะคะในหลาย time frame เลย ส่วนตัวนะคะ มุมมองส่วนตัวมองว่าอันนี้ยังไม่เกิน 61.8 นะคะ มีโอกาสนะคะที่ราคาที่ขึ้นมาเนี้ยปรับตัวเป็น small x wave นะคะ ก็คือชุดการเคลื่อนที่แบบหนึ่งที่เป็นเทรนที่มีทิศทางเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเขาปรับเป็น small x wave จริงๆ อันนี้ก็จะเป็น A B C X A B C มีโอกาสที่ตรงนี้จะเป็นชุดสุดท้ายหรือว่าจบชุดการเคลื่อนที่ หรืออีกมุมมองหนึ่งนะคะ ก็คืออาจจะเป็นแบบ triple เนาะ ก็คือพักตัวอีกครั้งหนึ่ง A B C X A B C แล้วก็ X แล้วก็ A B C อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้จะมีอยู่ 2 มุมมองด้วยกันก็คือ 1. ถ้าราคาสามารถทำ new high ได้นะ ราคามีโอกาสที่จะย่อลงมาอีกหนึ่งครั้งแล้วขึ้นไปอีกหนึ่งสวิง อันนี้มุมมองแรก กับอีกมุมมองหนึ่งนะคะ ก็คือราคาลงมาตรงนี้ใช่ไหมคะ เริ่มที่จะออกข้าง ขนาดใหญ่กว่าก่อนหน้าตรงนี้ตรงนี้ แล้ว EMA ใน time frame นี้จะมาตัดกด ส่วน EMA ใน time frame เล็กๆนะคะ ก็จะเริ่มกดลงมาข้างล่างนะคะ อันนี้เราก็จะมองว่าเขาเป็น sideway ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นแล้ว ก็จะมองว่ามีโอกาสพักตัวเพื่อลงนะคะ แต่ณปัจจุบันเดี๋ยวเรา drop ลงไปดู H4 ก่อน เพราะฉะนั้นนะคะสรุปก่อนใน time frame day มองได้ 2 มุมมองเลยก็คือ ราคาพักตัวอีกหนึ่งครั้งแล้วปรับตัวขึ้น แล้วพักอีกรอบแล้วขึ้น กับอีกอันหนึ่งก็คือ ตอนนี้ราคาพักตัวใช่ไหมคะ แต่ไม่สามารถทำ new high ได้ แล้วหรือว่าทำ new high แต่ว่าอาจจะแบบเกิดสัญญาณ classic divergence อาจจะเป็น strong B อะไรสักอย่างหรือเปล่า แล้วพักตัวแบบเริ่มที่จะออกข้างกว้างๆมากกว่าเดิม EMA เริ่มที่จะตามมาทันตัดอย่างนี้เนาะ แล้วใน time frame เล็กๆ EMA เริ่ม support นะ sell มากกว่า แล้วก็อาจจะมองว่ามันเป็นการพักตัวเพื่อปรับตัวลง อันนี้มุมมองที่ 2 นะคะ เพราะฉะนั้นทดไว้ในใจแล้วเดี๋ยว drop ไปดูใน time frame 4 ชั่วโมงนะ ใน time frame 4 ชั่วโมงตอนนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าราคาเองก็ยังคงอยู่ในกรอบ sideway เช่นเดียวกันเนาะ ก็คือแนวรับแนวต้านบริเวณนี้ ราคาลงมาด้วยความเป็น sideway 3 สวิงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เกิดสัญญาณ hidden divergence เรียบร้อยนะคะ ฮิตแล้วเนาะ แล้วตอนนี้ก็เกิดโซนต้นกำเนิด จุดต่ำสุดเป็นจุดจบ sideway นะคะ ราคาไม่สามารถหลุดจุดต่ำสุดไปได้ มีโอกาสเหมือนกันนะคะที่ราคาจะเกิด แบบภาพที่ 1 เนาะ ราคาทำลายฝั่งซ้ายไปแล้ว ราคาลงมาอีกรอบหนึ่ง ทำลายฝั่งซ้ายอีกรอบ อันนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้ว มีโอกาสที่จะเกิดภาพนี้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ รอให้ EMA support ทุก time frame แล้ว follow buy แต่ทีนี้ถ้าเรา buy ไปแล้วนะคะ ราคามาติดแถวแถวโซนบริเวณแถวแถวนี้ หรือแถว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 นี้ แล้วยังถูกตบลงตบลง ถ้าแท่ง H1 นะคะ สามารถปิดแบบเป็นแท่งเทียนกลับตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราอาจจะค่อยรอหา follow sell สั้นๆข้างใน เป็นแท่งเทียนกลับตัวนะคะ ใน time frame H1 H1 ขึ้นไป H1 H4 ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วโดนตบ อันนี้เราจะหา buy กันก่อนเนาะ ภาพแรกก็คือเราจะหา buy ด้วยภาพนี้นะคะ นี่ขึ้นมา แต่ถ้าราคามาถึงบริเวณแถวๆนี้ แถวแนวต้านนี้ หรือแนวต้านนี้ แล้วเกิดแท่งเทียนกลับตัว แท่งเทียนกลับตัวแบบนี้ อย่างนี้ ในสักโซนใดโซนหนึ่ง แล้วก็เกิดพฤติกรรม buy trend หรือว่าแบบมองว่าราคาไม่น่าจะไปต่อได้ EMA เริ่มที่จะขึ้นมาตามทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มที่จะออกข้างตามทัน EMA ใน time frame เล็กเริ่มที่จะตามทัน เราก็ค่อยเปลี่ยนมุมมองเนาะ แต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้นะคะ น้ำหนักหน้า buy ยังคงได้เปรียบมากกว่านะคะสำหรับภาพวันนี้ก็จะยังคงมีอยู่ 2 มุมมองเนาะ มุมมองแรกหน้า buy ยังคงได้เปรียบอย่างที่บอกว่าราคามีโอกาสจะขึ้นไปอีก 2 สวิงใน time frame day ถ้าเกิดเขาขึ้นมาด้วยความเป็น small x wave จริงๆนะคะ กับ 2 ถ้าราคาครั้งนี้เขาไม่สามารถทำ new high ได้ แล้วอันนี้ภาพมุมมองแรกที่เขาสามารถทำ new high เนาะ ภาพจะต้องเป็นประมาณนี้ กับอีกมุมมองหนึ่งก็คือราคาเขาขึ้นมา แล้วถูกตบ ปึ้ง ราคาขึ้นมาถูกตบ ขึ้นมาถูกตบ ขึ้นถูกตบ แปลว่าราคาเขาไม่สามารถทำ new high ได้นะคะ EMA จากเดิมช้อนอยู่ด้านล่างใช่ไหมคะ เขาจะเริ่มตัดแล้วก็กดลง อันเนี้ยเราค่อยเล่นด้วยการ follow sell หรือว่าเล่นด้วยการ action แนวรับแนวต้านแล้วก็หา sell เอานะคะ ก็มองว่ามีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะพักตัวออกข้างกว้างๆกว่าชุดการพักตัวก่อนหน้าตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นมุมมองที่2เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ มุมมองณปัจจุบันมองได้ทั้ง2มุมมองเลย เพราะว่าราคายังคงอยู่ในกรอบ sideway เนาะ ก็ยังไงก็ตัดสินใจหน้างานกันดูนะคะ แล้ววันพรุ่งนี้ก็อย่าลืมว่าเรามีนัดไลฟ์สดกัน 9 โมงเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมมาติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ